เอาไม่ให้ตั้งตั้งไว้ตั้งไว้
ตั้งไง เดี๋ยวนะ test aileron อะไรก่อน ถูกช่องเปล่า
จัดเลยนะ
ไปนู่นเลยนะ
มา เจคอยขับเกียร์ด้วย ไปนะ
ครับไปเลยครับ อายุ เร็วอีก
รอไม่ได้รอไม่ได้บีร้อยไปเลยร้อยไปเลยร้อยไป
ดาวใช่ไหม
ดาวดาวดาวเอาดาวก่อน
up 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 กด up กด up ทีม up
ต้องอัพอีกนะการอีกนะ เบาเบาเบากินซ้าย ไปขวา เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเนาะ เฮ้ย
ซ้ายมาซ้ายมา ซ้ายมาซ้ายมา
เฮ้ยมันไม่เอาเหรอ
ซ้ายมาซ้ายมาเฮียหัวทิ่มหน่อยหัวทิ่มหน่อยอย่าเหิน หัวทิ่มหน่อยอย่าเหิน
เออหัวที่มันดีกว่า
ถ้าเหินเดี๋ยวมันสตัน เอาใส่เครื่องลากไว้อะ
กินขวาไปไปซ้าย
อย่าเหินมากนะเฮียเดี๋ยวไอ้นี่
ไอ้อัพสองที ไอ้ไม่ได้ไม่ได้พอกันหมดพอกัน กูมาตอนว่ะ
โอ้ยเลี้ยวเยอะไปเลี้ยวลึกไปค่อยๆเลี้ยว ตีวงกว้าง อย่าเลี้ยววงแคบนะตีวงกว้างไว้ เออ เอาให้อยู่ก่อนนะค่อยลงมา
ขวาอยู่
เร่งได้อีกไหมนะ สัก60 70
ยื้อได้เท่าไหร่อ่ะ
เออประมาณนั้นน่ะได้อยู่
เหมือนใบมันเล็กไปป่าวะ
ใบใหญ่อยู่นะ ใบเบอเริ่มเลยนะ
หกก็เหรอ ไม่อยู่แล้ว
2 นาทีแล้ว
อ๋อมันเป็นเครื่องซันโต รู้สึกว่ากับมือผมนะ มันเร็ว ไอเลี้ยวไม่เท่าไหร่ แต่ว่าเอ็กโปไม่หน่วงให้เลย ต้องเพิ่มหน่อยมัน
มันไม่ได้ตั้งไม่ได้อะไรเลยนะ
พี่ได้ตั้งไหมล่ะ เนี่ยปล่อยมือนะเนี่ยพี่ดูเนี่ยผมปล่อยมือนะ แต่คือว่า เวลา พี่เวลาเลี้ยวพี่ต้องค่อยๆคลึงนะเพราะว่าตัวมันเล็กกว่าผม มันไม่เกาะอากาศเอา พี่ต้องค่อยๆคลึงอะเหมือนเครื่องบินจริงอะพี่เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยพี่ต้องตีวงนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยพี่ต้องตีวงนะ
ตีวงกว้างหน่อย
พี่ต้องตีวงนะอย่างนี้นะ นี่เนี่ยนี่นะผมเนี่ยผมปล่อยมือนะเนี่ย
อัพหน่อยไหมหรือมันพอแล้ว
ไม่ได้โอเคมันตอนนี้มันทวนลมอยู่โอเคนะ หรือมันดาวไป
แต่ไม่ควรเร่งต่ำกว่า 50นะพี่น่ากลัว
ไม่ดาวแล้วโอเค
มันจะสตอนเอา
คือเวลา
50 ขึ้น
take off พี่
50
เราจะไปบูทร้อยไม่ได้เราต้องค่อยๆตาม
60
20 ค่อยๆต้องค่อยๆให้มันแล้วเราก็เร่งไม่ได้เลย
ค่อยๆเดินกันเร่งอ่ะ เนี่ยพี่เนี่ย พี่ดูนะเนี่ยเราต้องดูอาการเครื่องบินแล้วก็ค่อยๆเลี้ยวเงี้ย
ที่มองเห็นไหม
เนี่ยเราต้องค่อยๆแบบอย่างเงี้ย เนี่ยพี่ นี่นะเดี๋ยวผมปล่อยนะแล้วก็แต่ rate อะเร็วมากเลยทั้ง up ทั้ง up เนี่ยเดี๋ยวผมมาดูนะถึงเลย ควรจะต้องมีเอ็กโปพี่
แค่โก
เพิ่ม
มันจะนิ่มกว่านี้เลย
เพิ่มหน่วง
หรือไม่งั้นถ้า ตั้งแล้วแต่คนบินอีกอะคนบินไม่เหมือนกันแต่ละคน ลงนะ
อีกรอบนึงต่ำๆหน่อย
อันนี้เช็คล้อเช็คล้อแล้ว
อันนี้ยังไม่ได้เช็คแฟบเลยเนี่ย
เช็คล้ออุ้ยแบบเดี๋ยวกลัวดุ้งกันดิ เป็นไง
ร้อยได้
หรือจะรอดูแฟบไหม
ไม่ต้องลงมาก่อนเพราะว่ามันต้องพิมพ์เหมือนตะกี้ทั้งหมดอ่ะ
มันไม่ได้ดิเจมันไม่
อ๋อมันไม่ได้เป็นไฟหมดเอาลองเปิดแฟบหนึ่งดูดิ
ได้ตั้งไฟหมด เอางั้นเหรอ
จะลงก่อนลงมาก่อน
เอางั้นเหรอ
ลงก่อนลงก่อนลงก่อน
ลงมาดูแฟบก่อนลงมาดูแฟบก่อนดีกว่า ลงมาดูแฟบก่อนดีกว่า จะดูเลนเท่ากันเปล่า สูงกว่าแล้วเฮีย ลงมา
ลงได้กูลงได้
ถูกไปไหม
ลงได้ลงได้ไม่ต้องห่วง มันได้อยู่ลงแล้วเราอะ
ให้มันไหลไปเลยนะ
เฮ้ยมันก็ต่ออยู่นะ
เกาะอยู่
เนี่ยไม่มีแฟบวะเนี่ยบอกให้
เร่งเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย
อันนี้ไม่ได้เปิดแฟลชเลยเนาะ
โอ้ย
อุ้ยอะไรร่วง
ล้อหลังครับล้อหลัง
อะไรหลุดเว้ย
โอ้ยทิ้งระเบิดแล้ว
ระเบิดหลุด
ระเบิดหลุด
โอ้ยระเบิดหลุด อ๋อตูดระเบิดตูดระเบิด
อ๋อตัวระเบิด
โอเคขอบคุณมาก
ผ่านตอนนี้ต้องพี่ต้องบินละ
ครับ
พี่ต้องบินเองละ โอ้น่ากลัว
น่ากลัวตอน first มันน่ากลัวตอน first อย่างเดียว
โอ้เจ๊